มานี่เราจะพาไปดูต้นไม้วิเศษ
ฮะ ต้นไม้วิเศษมันจะมีจริงเหรอต้นข้าว
มีนี่ไงเนี่ยออกมาเป็นยำออกมาเป็นซูชิเลยเนี่ย
ไหนลูกไหนดูไหน อุ้ยเดี๋ยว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 นี่เป็นไร
ยำ
ออกมาเป็นยำ
ออกมาเป็นซูชิ
อันนี้ออกมาเป็น ชูชิอุ้ยอันนี้ออกมาเป็น
องุ่น
องุ่นอุ้ยนู่นนู่นมันมีลูกด้วยเร็ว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 เข้าเข้าเข้าเก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงโอ้โหต้นไม้วิเศษ <laughs> เดี๋ยวต้นไม้วิเศษอุ้ยเข้ามาในป่าเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงเร็วเร็วโอ้โห
อุ้ยเขามีถุงให้ด้วย
เลอะโอ้ยต้นไม้วิเศษเออเออไหน
อู้ต้นไม้ขายของ
ไหนเอาอะไรอีกอันนี้อะไร
เอาซูชิ
โอ้ยชูชิอันนี้อะไร
เอายำด้วย
เป็นยำโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมีอะไรบ้างนะ
ใช่ มียำมีซูชิแล้วก็มีองุ่น
มียำ มีชูชิ มีองุ่นโอ้ยอย่างนี้เราไม่ต้องไปตลาดแล้ว
ใช่เรามาต้นไม้ที่นี่ทุกวันเลย
เออเรามาในป่านี่นะต้นนี้โอ้โหต้นไม้วิเศษโอ้โหมีรังมดด้วยดูดิ
มดมดเขาเอามาขายหรือเปล่าอ่ะ
เออ เหรอ เฮ้ยมันออกมาได้จริงๆเหรอ
ใช่
เราไม่ต้องไปตลาดแล้ว
เย
เย้
้
<laughs> ไหนดูเอ๊บอกไม่ต้องไปตลาดแล้วนะครับมีต้นไม้วิเศษในป่านี้นะครับอย่าบอกใครว่าที่นี่มี
นี่
ต้นไม้วิเศษนะครับเฮ้ยต่อไปเราต้องมา
ทุกวันเลย
เก็บเห็ดที่นี่ เก็บเงาะที่นี่ ต้มยำน่าจะมี คราวหน้าเป็นต้มยำนะครับ
หาต้นยำนะคะ
<laughs> โอเคนะครับต้นไม้วิเศษได้อะไรบ้างครับกลับบ้านวันนี้โอ้โห
ใช่ค่ะ นี่เล ย
โอ้โหมีทั้งยำมีทั้งชูชิมีทั้งองุ่นเฮ้ย
อืม
ต้นไม้วิเศษ <laughs> มีจริงหรือนี่ <laughs> โอเค นี่บรรยากาศในป่า อือหืองูทำไม อ่าฮะ แทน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  เฮ้ย อ่าเดี๋ยวมดกัด